อุ้ย โอ้ยฟิตมากเลยโอ้ยหัวหน้าห้อง
โอ้ยแข็งแรงมากเลยไหนบอกมึงไม่แข็งแรงว่าตกบันไดได้
เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแต่ละคน
ทำทำไม
นี่นี่
วันนี้มันจะจบไปด้วยดีนะ เออ เอาเถอะโอเคงั้นตามแผนก่อนโอ้โอ้โอ้
อะไรไฟตกได้ไงเนี่ย
โอ้โห
ยังมีนี่นายกลัวผีเหรอ
หัวหน้า
หัวหน้าต้องเข้มแข็งนะ
หัวหน้ากี้เป็นลูกหมา
หัวหน้านั่นมันห้องนอนนะ ห้องนอนที่ที่อันตรายที่สุดนะรู้เปล่า โอ้ใจเย็น
หัวหน้ากีฟ
ฉันว่าคืนนี้เราออกไปไหนไม่ได้แล้วนอกจาก
กูบอกว่ากูกลัวผีไงไอ้เหี้ย
ที่นอนดีๆมีไม่นอนนะครับเตียงสองเตียงนั่นน่ะที่ว่างอยู่น่ะ
เคยเคยเห็นไหมกิน กินนอนบนพื้นอ่ะ
ตอนที่เราอยู่ห้องเนี่ยนะ
พื้นบ้าน เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมแบบว่าวิชาพื้นบ้านอ่ะเออ
ฝันดี